Just Talk Just Tell เรื่องง่ายๆที่อยากให้ทุกคนรู้ ท่านกำลังรับฟัง COJ Podcast ทำเรื่องกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย ฟังสบายให้เป็นเรื่องใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Judge Talk Just Tell ค่ะ วันนี้เป็น Ep.5 แล้วที่เราได้กลับมาพบกัน รับรองว่าหัวข้อที่จะมาพูดคุยในวันนี้ก็เข้มข้นไม่แพ้กับ อี พี อื่นๆนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ ดิฉัน นางสาวเพชรรัตน์ สพรั่งผล ผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานศาลฎีกาค่ะ ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากท่านผู้พิพากษาที่มีความรู้แล้วก็ประสบการณ์ เกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยวันนี้ค่ะ ขอให้ท่านได้แนะนำตัวสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผมสิริสิทธิ์ อนันตสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาประจำสำนักงานศาลยุติธรรม ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำสำนักประธานครับ
แล้ววันนี้หัวข้อที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะ เป็นหัวข้อที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย แล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นหัวข้อ เอ ไอ กับโลกของกฎหมายค่ะ ในปัจจุบันเราจะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ย หลายๆคนก็อาจจะติดภาพว่าเป็นหุ่นยนต์ หรือว่าเป็นเครื่องจักรแต่จริงๆแล้ว เอ ไอ นะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย แล้วก็เชื่อว่าเป็นผู้ช่วยที่จะมาทำหน้าที่แทนมนุษย์ค่ะ แต่ในแง่ของการพิจารณาคดีค่ะ เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครสามารถที่จะจดจำตัวบทกฎหมายได้ทั่วโลก หรือไม่มีใครที่จะสามารถเขียนกฎหมายได้หลังจากนำกฎหมายหลายๆฉบับมาวิเคราะห์ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นค่ะ เอ ไอ จึงมีบทบาทหลายๆอย่างเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้ ในตัวอย่างนะคะ ที่เราจะเห็นกัน เอ ไอ ก็จะมีบทบาทค่ะในองค์กรศาลต่างๆ ขออนุญาตยกตัวอย่างจากบทความนะคะ อย่างประเทศเอสโตเนีย ก็จะมี เอ ไอ มาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาในการพิจารณาคดี แต่ต้อง ต้องระวังไว้นิดนึงว่า เอ ไอ นะคะ ไม่ใช่ผู้พิพากษาอย่างแน่นอน คือการที่ เอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษา ก็จะเป็นในเรื่องของการพิจารณาคดีที่แบบไม่ซับซ้อนมาก แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผู้พิพากษาเนี่ยจะต้องเพิ่มภาระ แต่ในทางตรงกันข้ามค่ะ เข้ามาช่วยลดหน้าที่ของท่านผู้พิพากษา และอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะที่เราก็จะเห็นอยู่ในข่าวก็เช่นประเทศจีนก็จะมี เอ ไอ มาช่วยผู้พิพากษา ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ชื่อชื่อว่า ที เอ อาร์ หรือย่อมาจาก Technology Assisted Review ก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีที่รวบรวมหลายแง่มุมไม่ว่าจะเป็นพวก Machine Learning นะคะ หรือ Machine Reading เนี่ยทำให้เครื่องจักรสามารถอ่านเอกสารได้แล้วก็เข้าใจรับรองระบบได้ ช่วยสังเกตการณ์ค่ะ แล้วก็ตอบสนองนักกฎหมายในเรื่องของการอ่านเอกสาร ดูว่าเอกสารนั้นน่ะมีประเด็นทางกฎหมายอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็จะเห็นได้จากปัจจุบันนี้นะคะ ที่สภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไป แน่นอนว่าคดีมันก็จะเยอะมากขึ้น ปัจจุบันจึงมีคดีที่รอการพิจารณาอยู่เป็นจำนวนมาก นอกจากเทคโนโลยีตรงนี้เราก็พยายามนำส่วนอื่นๆเข้ามาช่วยลดการพิจารณาคดีในศาลให้คดีมันลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ เนี่ย เขาก็จะช่วยในการจำลองกระบวนความรู้หรือความรับรู้ทางด้านกฎหมายค่ะ โดยเขาจะนำไป ช่วยในด้านกฎหมายแบ่งออกเป็นสี่ประเด็นหลักๆด้วยกันนะคะ ประเด็นที่หนึ่งคือคือการวิจัยทางกฎหมายต่างๆ เช่นการช่วยอ่านเอกสารกฎหมายภายในเวลาไม่กี่นาที ซึ่งถ้าใช้เป็นคนน่ะนะคะ ก็อาจจะใช้เวลานานมากกว่าจะมีการประมวลผลได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยสามารถวิเคราะห์และก็อ่านเอกสารได้เร็วเพียงใด แต่ เอ ไอ ค่ะ แน่นอนว่ารวดเร็วแน่นอน ประเด็นที่สองก็คือเอาเข้ามาช่วยตรวจสอบเอกสารและก็สัญญา กรณีที่กฎหมายจะต้องมีการตรวจสอบเอกสารในหมวดหมู่เดียวกัน หรือว่ามีประเด็นที่มันคล้ายคลึงกันค่ะ ก็ลองคิดภาพดูว่ามันเป็นเรื่องของกรณีที่ต้องพิจารณาคดีหรือว่าร่างกฎหมาย นักกฎหมายก็ต้องดูใช่ไหมคะว่ามีกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้างค่อนข้างกินเวลานานเลยค่ะ แต่ เอ ไอ เนี่ยแป๊บเดียวเองก็จะประมวลข้อกฎหมายแล้วก็ส่งได้ ข้อที่สามค่ะคือทำนายผลลัพธ์ทางคดี ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าน่าสนใจมากๆในเรื่องของการประมวลว่าผลลัพธ์ทางคดีจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เอ ไอ เขาก็จะมีความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลเป็นสิบ สิบปี แต่ว่าก็ไม่ได้การันตีว่าผลลัพธ์จะต้องเป็นไปตามนั้นโดยตรง และข้อสุดท้ายค่ะ เข้ามาช่วยผู้พิพากษาในการพิจารณาคดี ตรงนี้ค่ะไม่ได้ช่วยตัดสินนะคะ แต่ช่วยในคดีที่ไม่มีความซับซ้อน แล้วก็มีระบบบล็อกเชนต่างๆในการรับคำร้อง ซึ่งแทนที่ผู้พิพากษาจะต้องรับคำร้อง แล้วก็ดูยุ่งยากมากๆในการจะสั่ง หรือเวลาจำเลยยื่นเอกสารเนี่ยมี เอ ไอ เข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ ขอเชิญท่านออฟค่ะ ร่วมพูดคุยกับเราว่าในมุมมองของท่านคิดว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทอย่างไรบ้างคะ
ครับยินดีครับเออวันนี้ก็เอออยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่าปัจจุบันนี้นะครับ เออโลกปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยซึ่ง เราจะเรียกว่าเอ่อเทคโนโลยี disruption นะครับซึ่งในหลายวงการเนี่ยนะฮะก็ได้ถูกเทคโนโลยีเนี่ยได้มานำมาใช้เพื่อแทนที่มนุษย์ไปเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นว่าถ้าในในส่วนของเรื่องการเงินการลงทุนนะครับ finance เนี่ยเราก็จะมี fintech ซึ่งระบบ fintech เนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ แบบหนึ่งในโดยการนำบล็อกเชนเนี่ยนะครับมาใช้ในระบบการซื้อขายของเนี่ยออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยจะมีการตรวจสอบ การธุรกรรมทางการเงินนะครับ ซึ่ง เรามั่นใจได้ว่า security ของของของเรื่อง เอ ไอ เนี่ยแล้วก็บล็อกเชนเนี่ยแน่นอนว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างสบายใจให้กับผู้บริโภคเช่นกัน ในส่วนของศาลยุติธรรมนะครับของไทยนะครับเราอาจจะต้องมองไปข้างหน้าว่าโอเคละปัจจุบันนี้เนี่ยเราอยู่สถานที่รองรับหรือว่าตั้งรับนะครับว่าในอนาคตเนี่ย อาจจะมีเคสที่เกิดจาก เอ ไอ ขึ้นมาได้นะครับโดยที่เราจะมองเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าของประเทศจีนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวก็ดีที่จะเป็นเอ่อ เอ ไอ มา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 พูดหรือมาอ่านข่าวแทนคนแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังมีผู้พิพากษาซึ่งเป็น เอ ไอ นะครับ ซึ่งตัดสินเนี่ยคดีแทนมนุษย์ไปแล้วประมาณสามล้านหนึ่งแสนคดีนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่ง ตรงนี้อยากจะชี้ให้เห็นว่า เอ ไอ เนี่ยเข้ามาเป็น บทบาททำหน้าที่แทนมนุษย์เนี่ยในหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับแต่ในส่วนของของไทยเองเนี่ย ผมมองว่ายังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะนำ เอ ไอ มาใช้พิพากษาคดีแต่อย่างที่ท่านเพชรได้ได้ นำเรียนไปเบื้องต้นก็คือว่าอาจจะเป็นผู้ช่วยของเรานะครับเป็นผู้ช่วยของศาลยุติธรรมในการประมวลผล เคสหรือว่าคดีต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นมาเพื่อนำเสนอแนวทางออกหรือ solution ที่ดีที่สุดสำหรับการพิจารณาคดีของเราเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่ใช้บล็อกเชนหรือว่าการที่นำปัญญาอัจฉริยะปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะเนี่ยหรือว่า เอ ไอ เนี่ยมาประมวลผลนะครับมาประมวลผลในการที่จะ หาคำพิพากษาที่ดีที่สุดหรือว่าหา solution ที่ดีที่สุดเนี่ย ต้องยอมรับว่าหุ่นยนต์เนี่ยเก่งกว่าเรา ไอ้คำว่าเก่งกว่าเราคือสามารถประมวลผล สองแสน คดีภายในหนึ่งวินาทีเนี่ยได้ แต่เราไม่สามารถทำได้นะครับมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะค้นคว้า สองแสน คดีหรือจะจดจำ สองแสน คดีแล้วนำข้อเท็จจริงต่างๆนานาและข้อกฎหมายมาเปรียบเทียบและหาความเหมาะสมที่สุดของ solution หรือว่าการพิพากษาคดี นะครับตรงนี้เขาเก่งกว่าเราเราต้องปล่อยให้ เอ ไอ เนี่ยเป็นผู้นำเสนอในส่วนของข้อมูลเพื่อที่จะเสิร์ฟหรือว่า support นะครับงานของเอ่อท่านผู้พิพากษา นี่คือส่วนของการพิจารณาพิพากษาคดีแต่ในส่วนต่อไปนะฮะก็จะจะต้องมีการคิดต่อไปครับว่า process ในการที่ยื่นฟ้องนะครับ การยื่นฟ้องเนี่ย สามารถทำอิเล็กทรอนิกส์ได้ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีแล้วนะครับ e-filing ของเราแล้วก็ระบบ ซี ออส เนี่ยซึ่งเป็นระบบที่รองรับการ ยื่นในระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ต่อมาก็จะอาจจะมีตอนนี้กำลังยกร่างอยู่ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องคดีวิธีพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้ข้อข้อบังคับประธานเนี่ยออกแล้วแต่ว่า รายละเอียดรองรับทางกฎหมายรองรับเนี่ยกำลังยกร่างกันอยู่ซึ่งต่อไปเนี่ยนะฮะ ศาลยุติธรรมก็ได้เตรียมกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในในในการรองรับการพิจารณาคดีหรือว่ารองรับการที่ตั้งรับนะครับเคสที่มาจากพวกเป็นในรูปของไฟอิเล็กทรอนิกส์ได้เพราะเนื่องจากว่า ถ้าถ้าเราสังเกตในปัจจุบันเนี้ยคนเนี่ยนะครับ จะไปห้างน้อยลงเพราะว่าทำไมฮะสั่งซื้อของออนไลน์กันสะดวกง่ายส่งได้ที่ถึงบ้านเลยนะครับแค่ปลายนิ้วของคุณก็สามารถที่จะ หาช้อปปิ้งได้อย่างแบบมีความสุขแม่บ้านเนี่ยโอ้โหชอบมากเลยครับก็คือไปไป Lazada หรือว่าไปอะไรเงี้ยนะไป Shopee อันนี้ไม่ได้โฆษณา <laughs> แต่ว่าอันนี้คือหมายความว่า เอ่อมีมีมีช่องทางหลายอย่างที่สามารถที่จะสั่งได้นะครับ สั่งได้ไม่ต้องอาหารก็มีสั่งได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือแพลตฟอร์มของบล็อกเชนฮะนี่แหละคือแพลตฟอร์มของเอ่อ เอ ไอ ซึ่งถ้าเกิดมีข้อพิพาทล่ะครับจะไปที่ไหนก็ไปที่ศาลพอไปที่ศาลเนี่ยคำถามคือมันไม่ได้เป็นรูปแบบของกระดาษอีกต่อไป แต่มันเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละครับทำไมศาลต้องออกระเบียบรองรับว่าเออ เราจะต้องมีอะไรรองรับสิ่งที่เราเอ่อกำลังที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ซื้อของออนไลน์อะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ
อยากจะสอบถามท่านออฟค่ะว่าแล้วอย่างในอนาคต ของ เอ ไอ กับนักกฎหมายเนี่ยท่านคิดว่า มันจะเป็นในรูปแบบไหนต่อไปอะคะ
ครับ อ๋อ คือคือผมมองว่าถ้าเอ่อ เอ ไอ กับนักกฎหมายเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นส่วนของคดีมากกว่า คดีที่จะเกิดขึ้นที่เข้ามาสู่ศาลเนี่ยครับ เพราะว่า FinTech FinTech law เนี่ยนะฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วมันเกิดขึ้นจริง Security อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ว่ามาออกมารองรับเนี่ยของเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังยังไม่มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยชัดเจน แต่ถามว่าต่างประเทศมีไหมอ่ะเขาก็เขาเริ่มสนใจแล้วว่ามันเอ่อฟินเทคเนี่ย มันมีการใช้บังคับขึ้นมาจริง แต่ของ อี ยู นะฮะ อี ยู เนี่ยที่ว่าเขามีการคุยกันเรื่องฟินเทคเหมือนกัน แต่ว่ากฎหมายที่มาควบคุมโดยตรงเนี่ยยังไม่มี เขาจะใช้เป็นพวกเอ่อเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับการปราบปรามการฟอกเงินอะไรพวกนี้ฮะมาดูเพื่อจับจับตาดูว่าในระบบของฟินเทคเนี่ยนะครับมีมีมีความบกพร่องหรือมี security เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเกิดมีความที่ว่ามีพยายามที่จะมีการแฮกหรือว่ามีการมีความไม่ปลอดภัยในในระบบเนี่ย ก็หรือว่ามีการแบบเหมือนโกงฉ้อโกงเงินในระบบขึ้นเนี่ย ก็ตรงนี้จดหมายที่เกี่ยวข้องต่างๆ ก็จะมาจับ ส่วนการผิดสัญญาทั่วไปก็เป็นเรื่องของ contract law อะไรทั่วไป ซึ่งตอนนี้ก็ถามว่ายังยังไม่มีอะไรได้มาชัดเจนว่าโอเคมาดูแลตรงนี้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของคดีละเมิดก็ตามนะครับ การขับรถชนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ และยิ่งเป็น auto drive หรือ auto pilot นะครับของ Tesla นะครับก็หรือว่ารถยี่ห้ออื่นๆก็ตามเนี่ยนะฮะ ก็มีเคสที่เกิดขึ้นที่เอ่อ ยู เอส เอ หรือว่าอเมริกาเนี่ยครับเกิดขึ้นจริงแล้วว่า Auto Pilot เนี่ยนะครับไปขับรถชนคน ปรากฏว่าเอ่อคำถามคือ ใครต้องรับผิด คนที่นั่งอยู่ในรถเบาะหลังที่ให้ เอ ไอ ขับ หรือบริษัท Tesla ขับนะครับไอ้บริษัท Tesla ที่คนออกแบบรถเนี่ยทุกคนต้องรับผิด มันเกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะเรื่องนี้ต้องเอากฎหมายอะไรมาจับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือกฎหมายปัจจุบันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายละเมิดนะครับกฎหมายละเมิด หรือกฎหมาย product liability นะครับ liability ก็คือเราต้องดูว่าไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากผู้ครอบครองรถหรือไม่นะครับถ้าเกิดผู้ครอบครองรถดูแลรักษารถไม่ดีหรือว่ามีส่วนที่ทำให้เกิดความเสียหายและไปชนคนเนี่ย อันเนี้ย ก็ตีความมาในแนวที่ว่าผู้ครอบครองรถหรือนั่งอยู่ตรงนั้นต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าเกิดว่า product liability คือรถนั้นน่ะมันก่อความเสียหายเนื่องจากโปรแกรมของรถเนี่ยต้องเอา product liability เนี่ยมาจับว่าโอเค คุณต้องรับผิดชอบนะ เพราะเนื่องจากว่าโปรแกรมที่คุณเขียนไม่สมบูรณ์ เห็นรถสีฟ้าเป็นท้องฟ้า แล้วคุณไปวิ่งชนอย่างนี้ มันก็ต้องผิดใช่ไหมครับ ต้องพิสูจน์ให้ได้ แต่การพิสูจน์ให้ได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน ซับซ้อนเหมือนกัน ภาระการพิสูจน์เนี่ย ถ้าเกิดตกแก่ฝ่ายที่นำนำนำเสนอหรือว่าไปกล่าวหาเนี่ย ผมว่ามันก็จะเกิดข้อที่ว่า ยากขึ้นมาสำหรับผู้ที่เกิดความเสียหายว่าเฮ้ยคุณจะพิสูจน์ยังไงว่ารถเทสลาหรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น auto drive เนี่ยมันมันโปรแกรมมันผิดพลาดล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออผมว่ามันอาจจะต้องมีการเขาเรียกว่า legal framework นะครับ ที่ว่ามามาดูตรงนี้ว่า โอเคละภาระการพิสูจน์ในศาลเนี่ย ขอให้ตกอยู่แก่ฝ่ายที่ว่าเป็น product เป็นผู้เป็น producer เนี่ยฮะ ว่าโอเค ให้มันให้ให้ให้เหมือนกับว่าโยนภาระการพิสูจน์ให้อีกฝ่ายหนึ่งพิสูจน์ดีกว่า แต่เพียงแต่ว่าผมผมมองว่าเราอาจจะต้องมีการเอ่อมามาดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้า เอ่อความคดีประเภทนี้ครับที่เกิดจากพวก เอ ไอ เนี่ยนะฮะ จะจะใช้ในรูปแบบไหนคืออาจจะต้องมีการร่างกฎหมายใหม่หรือไม่ หรือ กฎหมายเดิมแล้วให้ศาลตีความ ให้ครอบคลุมก็ได้ ซึ่งต้องดูต้องดูแนวทางต่อไปว่าเราจะเดินในทิศทางไหน แต่ถ้าถามว่าเอ่อ ที่ที่ประเทศเอ่อเนเธอร์แลนด์นะครับเขาก็จะใช้หลักในการตีความกฎหมาย แต่จะไม่ค่อยเพิ่มกฎหมายใหม่ เพราะเขาเป็นหลักของ civil law นะครับ ของประเทศเนเธอร์แลนด์เป็น civil law เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้หลักในการตีความให้เกิดความเอ่อเป็นธรรมนะครับ ให้เกิดความเป็นธรรมกับในในเคส ซึ่งผู้ที่มีอำนาจในการตีความก็จะเหมือนกับเราก็คือศาลฎีกาเหมือนกัน แต่เขาจะไม่นิยมออกกฎหมายใหม่เลย เช่นกฎหมายบล็อกเชนนะฮะกฎหมายบล็อกเชน smart contract เนี่ย อเมริกามี ฝั่งที่เป็น common law มี แต่ว่าฝ่ายนี้เป็น civil law เนี่ยจะใช้การตีความแล้วก็แก้ปัญหา แต่ว่าของไทยเนี่ยก็มีเหมือนกัน หมายว่ามีกฎหมายที่ดูแลเกี่ยวกับบล็อกเชนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ดูโดยตรง ก็คือธุรกรรมพรบธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มีพูดถึงระบบของบล็อกเชนนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบลงลึกครับว่าบล็อกเชนคืออะไรอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเพียงแต่บอกว่าธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์คืออะไร นะครับ เอ่อรองรับเอกสารกฎหมายเนี่ยรองรับสถานะทางกฎหมายของเอกสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์และการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้นะครับ
สำหรับวันนี้ค่ะ เราก็มองว่า เอ ไอ เนี่ยอาจจะเข้ามามีบทบาทจริงๆจังๆ แล้วก็ดูแล้วนะคะ มีการวิเคราะห์กันเกิดขึ้นมาว่านักกฎหมายเนี่ยจะเริ่มใช้ เอ ไอ จริงๆ อย่างเต็มรูปแบบอะ ไม่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วก็คาดหวังว่าการตัดสินกฎหมายเนี่ยอย่างน้อยค่ะ อีก หนึ่งแสน เคสเนี่ยจะทำให้เป็น automate ภายในปี สอง พันสามสิบหก นะคะ ก็อีกประมาณกี่ปีคะ นับจากตอนนี้ประมาณสัก ยี่สิบ ปี เอ ไอ ก็น่าจะเข้ามามีบทบาทมากๆ
อืม
ซึ่งถือว่าเราก็ต้องปรับตัวเข้าหา เอ ไอ เช่นเดียวกันนะคะ เหมือนกับคนปรับโลกเปลี่ยน ซึ่งท่านออฟก็ได้พูดคุยเรื่องว่าตอนนี้สำนักงานศาลแล้วก็มีเทคโนโลยี แล้วก็รวมถึงตัวร่างพระราชบัญญัติที่ออกมาสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านออฟนะคะ ที่ว่ามาร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเลยว่าครั้งหน้าเผื่อเรามาร่วมพูดคุยกันอีกค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับที่ติดตามรับฟังกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ได้หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Spotify Apple Podcast Blockdit SoundCloud YouTube หรือที่เว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป